มาถึงแล้ว ทุเรียนภูเขาไฟ เราเจาะดูแล้วนะคะ เนื้อกำลังดีเลยเพื่อนๆ อืม อันนี้ลูกสามกิโลนะคะ ลูกกำลังได้ที่เลย ดูตามกันไปเลยนะคะเพื่อนๆ หรือใครจะมาปอกช่วยก็ได้นะคะ <laughs> อืม ไม่ใช่มืออาชีพก็จะทุลักทุเลหน่อยเนาะ กลิ่นไม่แรง เยี่ยมเลย อึ๊บ <laughs> ฟ้าบ นี่ โดนแผลเหมือนเดิม ก็อย่าว่ากัน ชิมก่อนนะ เนี่ย อันนี้ก็กินได้นะเนี่ย อืม อืม ว้าว อืม เห็นเขาแกะกันเนาะ คล่องแคล่ว นี่ ว้าว หนาไปด้านข้างเอาออกอีก ว้าว กรวงแบบนี้เลย อืม เพื่อนบ้านก็เปิดเพลงดังๆวันนี้หลังบ้าน นี่ <laughs> วันนี้แข็งอยู่นะ อันเนี้ยได้ละ เปลือกบางมากเลยเพื่อน อืม ทุเรียนไม่มีกลิ่นเลยอะ กลิ่น กลิ่น กลิ่นมีนะคะ แต่น้อยมากอะ นี่